สวัสดีครับ ได้เวลา MEGA We Care มาแชร์เรื่องสุขภาพกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตถามมนุษย์ออฟฟิศหน่อยครับ ว่าเคยเป็นบ้างไหมฮะ ว่าทำงานเนี่ยยังไม่ถึงช่วงพักเที่ยงเลยครับ ตาจะปิดเอาง่ายๆนะครับ เพราะร่างกายและสมองเนี่ยเหนื่อยล้าเต็มที่นะครับ ไม่สดชื่นเอาซะเลย ก็ต้องลุกขึ้นไปชงกาแฟหรือว่าเข้าแอปนะครับสั่งชาไข่มุกมาดื่มแต่หัววันเอาจริงๆนะครับไอ้วิธีการแก้ปัญหาง่วงเหงาหาวนอน ไม่สดชื่นระหว่างวันด้วยการดื่มกาแฟ หรือดื่มน้ำหวานเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นแล้วนะครับเพราะว่ามีคนทำงานจำนวนมากครับหันมาเพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในวันทำงานด้วยการกินโสมเกาหลีกันเยอะขึ้นมากเลยนะครับแต่ต้องกินในรูปแบบแคปซูลนะครับเพราะในโสมเกาหลีครับจะมีสารสกัดที่ชื่อว่าจินซิโนไซด์ครับที่มีฤทธิ์กระตุ้นประสาทส่วนกลางและช่วยปรับสมดุลในร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับลดอาการเหนื่อยล้าทั้งสมองและร่างกายลงไปด้วยครับคราวนี้พอร่างกายสดชื่นแล้วนะครับสมองก็แล่นปรื๊ดครับมีแรงลุยงานตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยล่ะครับ
Mega We Care.